สวัสดีค่ะ หน้า แปดสิบสาม นะคะ การอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ อ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและตอบคำถามนะคะ ซึ่งบันทึกกิจกรรมที่เขาให้มาก็จะเป็นบันทึกกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ มีสองวันนะคะ ซึ่งวันแรกก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะแปดนาฬิกาก็จะรายงานตัวค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีประชุมกองนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางไกลค่ะ สิบสองนาฬิการรับประทานอาหารกลางวันค่ะ สิบสามนาฬิกาฐานทักษะลูกเสือค่ะ สิบเจ็ดนาฬิการรับประทานอาหารเย็นค่ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีการแสดงชุมนุมรอบกองไฟค่ะ และก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาปิดประชุมรอบกองไฟเข้านอนนะคะ อันนี้ในส่วนของวันแรกเนาะ ส่วนวันที่สองค่ะก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หกนาฬิกาตื่นนอนกายบริหารค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรับประทานอาหารเช้า เก้านาฬิกาปิดประชุมกอง และก็ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางกลับบ้านนะคะอ่ะเมื่อเรารู้ข้อมูลแล้วนะคะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ย ร่วมโทษค่ะ ข้อแรกนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ เมื่อกี้นะคะก็คือมีสองวัน ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อ่ะ เราก็เขียนไปค่ะ วันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ สองห้าหกสอง นะคะ และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองค่ะ นักเรียนต้องรายงานตัววันที่เท่าไหร่ เวลาใดนะคะ อ่า เรามาดูค่ะ นักเรียนรายงานตัวก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ เวลาก็คือ แปดนาฬิกานะคะ อ่า เราก็จะได้ว่า วันศุกร์ค่ะ ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เวลา แปดนาฬิกานะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสามค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนทำกิจกรรมใดนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็คือนักเรียนเดินทางไกลนะคะ อ่า เราก็เขียนค่ะ เดินทางไกลนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกานักเรียนทำกิจกรรมใดนะคะ วันเสาร์นะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็คือปิดประชุมกองนะคะ เราก็เขียนว่า ปิดประชุมกองค่ะ และข้อห้าค่ะ นักเรียนตื่นนอนและกายบริหารเวลาใดนะคะ อ่า ตื่นนอนและกายบริหารนะคะ ก็คือ หกนาฬิกานะคะ เราก็เขียนว่า หกนาฬิกาค่ะ เวลา หกนาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อหกนะคะ นักเรียนกลับบ้านวันที่เท่าไหร่เวลาใดนะคะ เราก็มาดูค่ะ นักเรียนเดินทางกลับบ้านก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สำหรับหน้า แปดสิบสาม ก็จบไปแล้วนะคะ